คุณผู้ชมครับหลังจากที่กทมนะครับมีมตินะครับยกเลิกการให้บริการนะครับรถด่วน BRT นะครับหลังจากที่จะหมดสัญญาวันที่ 30 เมษายนนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเองก็ขาดทุนถึงปีละ 200 ล้านบาทนะครับเดี๋ยววันนี้ครับจะพาไปฟังนะครับมุมมองของนักผังเมืองกันบ้างนะครับว่าทำไมต้องยกเลิก BRT นะครับซึ่งเบื้องต้นเองก็มองว่ามันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันกับรายงานพิเศษครับ
เกือบ 7 ปีที่รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT เป็นตัวเลือกให้ประชาชน จากย่านพระราม 3 และรัชดา-ท่าพระ เดินทางเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีช่องนนทรีและตลาดพลู แต่ที่สุดกรุงเทพมหานครก็แบกภาระขาดทุนเดือนละ 15 ล้านบาทไม่ไหวทำให้ต้องปิดบริการในเดือนเมษายนนี้ ขณะที่ผู้โดยสารหลายคนมองว่าหากจะเพิ่มค่าโดยสารเพื่อให้โครงการดำเนินการต่อไปก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้
ก็กลับไป10 บาทอย่างเดิมก็คงไม่เป็นไรมาก
คิดตามระยะทางแบบ BTS ก็ได้นะ คือใกล้ไกลก็แล้วแต่คนเนี้ยอย่างนี้ก็ยอมรับได้นะ
ถ้าเกิดเพิ่มอีกให้แบบพอจุดคุ้มทุนหรืออะไรประมาณนี้คนก็พร้อมจะจ่ายแล้วผมว่า
แท้จริงแล้วสาเหตุของความล้มเหลวของ BRT คืออะไรกันแน่ เรื่องนี้ถ้าถามนักวิชาการผังเมืองอย่างดร.พนิษฐ์ เขาบอกว่า BRT ถือเป็นบทเรียนที่กลัดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก โดยหลักการวางแผนการจราจรเมืองนั้น จะมีการแบ่งเมืองออกเป็น 3 วง คือกรุงเทพชั้นใน ชั้นกลาง และชั้นนอก แต่ละพื้นที่มีความหนาแน่นของประชากรและกิจกรรม ซึ่งมีผลต่อความเหมาะสมของยานพาหนะแตกต่างกัน อย่างพื้นที่กรุงเทพชั้นในเป็นศูนย์กลางเมือง แหล่งธุรกิจที่มีความหนาแน่นสูง ย่อมต้องเน้นส่วนรวม คือระบบขนส่งมวลชนที่มีทางเฉพาะ อย่างรถไฟฟ้า เพื่อไม่ให้ปะปนกับถนนที่มีรถติดอยู่แล้ว ส่วนชั้นกลางที่มีความหนาแน่นรองลงมา ถึงจะให้บทบาทกับขนส่งมวลชนและรถยนต์เท่ากัน และชานเมืองที่มีความหนาแน่นต่ำ ก็สามารถใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลัก ขนส่งมวลชนเป็นตัวเสริม ให้กับคนที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวสำหรับ BRT ที่อยู่บนถนนนราธิวาสและถนนพระราม 3 ถือเป็นกรุงเทพชั้นกลางที่เชื่อมต่อกับชานเมือง การนำ BRT ซึ่งเป็นขนส่งมวลชนบนทางวิ่งเฉพาะมาใช้จึงผิดหลักการ
พระราม 3 คือวงชั้นที่ 2 นี่พอเอา BRT มาลงในพื้นที่ที่ ไม่ได้มีความหนาแน่นสูงและพื้นผิวจราจรยังพอจะรองรับรถยนต์ส่วนตัวกับรถเมล์ไปได้ด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าพื้นผิวเดิม 4 ช่องจราจรที่ยังรองรับกันได้อยู่เนี่ยถูกตัดหายไปช่องหนึ่ง เพื่อจะรองรับกับระบบขนส่งมวลชนที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่
ดร.พนิษฐ์เสนอว่า BRT ควรเกิดขึ้นในกรุงเทพชั้นในและสร้างเลนเฉพาะแยกจากช่องจราจรเดิมอย่างชัดเจนเป็นเลนคู่บนทางราบและวิ่งสวนทางกันได้ ซึ่งขัดแย้งกับรูปแบบปัจจุบันที่รถยนต์ส่วนตัวมักเข้าไปวิ่งในเลน BRT เพราะโล่งกว่าการใช้เลนร่วมบนสะพานข้ามแยกทำให้ไม่สามารถคาดคะเนเวลาการเดินทาง จึงไม่สามารถดึงดูดคนออกมาใช้บริการและนำไปสู่ภาวะขาดทุนในที่สุด
ไม่เคยมีรูปไหนของ BRT จากเมืองที่ประสบความสำเร็จเห็นเขาวิ่งข้ามสะพานข้ามแยกเลย เขาวิ่งบนระดับดินแล้วพอถึงสี่แยกเขาจะได้ลำดับแรกของสัญญาณไฟเพื่อจะผ่านไปก่อน ปัญหาของ BRT ที่เป็นอยู่คือใช้ไม่เหมาะสมกับทั้งปริมาณผู้โดยสารและสภาพเชิงกายภาพ ของระบบคมนาคมขนส่งที่มีอยู่บริเวณนั้นมันเลยเกิดปัญหาตามมาไง
หากมองในระดับผังเมืองแล้วกรุงเทพยังขาดขนส่งมวลชนในถนนสายย่อย ทำให้คนกรุงเทพต้องเผชิญค่าใช้จ่ายเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางจำนวนมาก อย่างรถจักรยานยนต์รับจ้างจากปากซอยเข้าบ้านหรือจากสถานี BTS ไปยังที่ทำงาน เมื่อรวมค่าใช้จ่ายการเดินทางในแต่ละเดือนอาจเทียบเท่ากับการผ่อนรถยนต์ส่วนตัวเลยด้วยซ้ำจึงไม่แปลกที่ผู้คนพากันซื้อรถเป็นการซ้ำเติมปัญหาการจราจรให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีก
ถ้านั่งรถมอเตอร์ไซค์3 กิโลคือ 40-50 บาท ไปกลับ 80 บาท เจอ BTS อีก ไปกลับอีก100วันหนึ่งถ้าคุณเสียเงิน200 บาทสำหรับการเดินทาง 25 วันต่อเดือนคือ 5,000 บาท ผ่อนรถเนี่ย 4,000 บาทก็ผ่อนได้แล้วถ้าฉันขึ้นระบบขนส่งมวลชนที่ปะปนกับคนอื่นแล้วราคารวมทั้งเดือนแล้วเท่ากันหรือแพงกว่าฉันใช้รถยนต์ส่วนตัวคนก็อยากใช้รถยนต์ส่วนตัวทั้งนั้นน่ะ
ดร.พนิษฐ์ยังเสนอทางออกของระบบขนส่งมวลชนไทยเพิ่มเติม คือการเพิ่มระบบถนนสายย่อยที่จะทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนสาธารณะได้ง่ายขึ้น
ควบคู่กัน2อย่างระหว่างเพิ่มถนนสายย่อยทำให้บล็อกเนี่ยมันถี่ขึ้นกับอันที่2ก็คือทำระบบขนส่งมวลชนย่อย รถ2แถวรถกระป๋อที่นั่งร่วมกับคนอื่น นั้นตัวหารก็จะเยอะขึ้นถูกป่ะราคาตัวนี้จะถูกลงได้
จุดจบของ BRT จึงถือเป็นบทเรียนราคากว่าพันล้านบาทที่ผู้บริหารบ้านเมืองต้องจดจำ